ครับ สวัสดีครับ คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้ผมจะมาเปลี่ยนรากกระถางบอนไซของผมครับ ที่นี่ว่าพร้าวต้นนี้อะ ที่แรกสิตายแล้วเด้ครับผม ช่วงผมบ่ได้อยู่บ้าน ที่นี่ผมก็เลยบ่ได้ดูแล ที่นี่เกิดการช็อตขาดน้ำครับ ขาดน้ำ สิตายไปแล้วครับผม ที่นี่ผมมาลองสิทันบ่น้อ ความหมายวาจั่งซั้นนะ ก็เลยว่า ลองเอามาใส่น้ำเบิ่ง เลี้ยงใส่น้ำเบิ่งบาดนี้ ฟื้นขึ้นมาครับ แทงยอดมาใหม่ครับ แต่ว่าก็ความหมายก็บ่สมบูรณ์ปานใดครับ รากก็บ่ทันเดินปานใดเด้ อายุเป็นปีแล้วเด้ครับนี่ แต่รากบ่ทันเดินครับผม ที่นี่ผมสิมาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ขึ้นให้มีแนวหม่องหาอยากหากินได้หลายครับ นี่ครับ รากเขาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ให้มีพื้นที่หากินได้หลายครับ ฮากบ่มีปานใดหรอกครับ แต่ว่าเอาออกก็เสียวๆ อย่างนั้นอยู่ นี่ เอาออกสิเลยครับผม นี่ เอาออกสิเลย กะดีๆ ว่า นั่น เฮาก็เอาดินใหม่ใส่ครับผม ใส่เลย บ่ต้องไปเฮ็ดหยังครับ บ่ต้องไปเอาดินออกจากรากครับ การที่บ่เอาดินออกจากรากดีอย่างหนึ่งครับ การที่มาโซ่ตายบ่มีครับ แทบบ่มีเลยครับผม การที่มาโซ่ตายแทบบ่มีครับ นี่ครับ จั่งซี้เลย ตั้งเรียงให้ตรงโลดแต่แรกเลยครับ เพราะว่าคันรากเดินแล้ว เฮาไปเห็นว่ามันบ่ตรง เฮาไปเอาคืนมา มันก็บ่คืนเด้ครับ เพราะว่ารากยึดแล้วครับ รากเดินแล้วครับ รากยึดแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะปั้นดินขึ้นอยู่ ผมก็สิเอาตกแต่งข้างใต้ให้ได้ก่อนครับ ปั้นดินขึ้นก็คือทุกเทื่อแหละครับผม โอบดินขึ้นมารับเอาครับ โอบดินขึ้นมารับเอาฮากครับผม นี่จั่งซี้เลยครับผม จั่งซี้เลย กะรูปแบบของผู้อื่นเพิ่นสิเป็นจั่งใด แต่ว่าผมเอาจั่งซี้เลยครับ นี่ครับ เอาผ้าพันยังบ่ไวเท่าเอาดินรับเอาครับผม เอาดินรับเอาสิไวกว่าครับ จั่งซี้เลยครับ นี่ ที่นี่เฮาเอาดินรับเอาก็จริงอยู่ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ถิ่มผ้าเด้ครับ ผ้าเฮาต้องใส่คือเก่า เพื่อว่าการช่วงนี้หน้าฝนครับ ป้องกันการชะล้างครับ ชะล้างของฝนที่สิมาชะล้างไอ้ดินออกจากโคนต้นครับ ป้องกันไว้คือเก่าครับ แล้วแต่เฮาสิหุ้มเบิดหรือสิมัดเอาแค่โคนก็ได้ครับผม จังซี่ครับเฮาห่อไว้จังซี่ครับผม เดี๋ยวผมเหน็บไว้คือเฮานุ่งผ้า เข้ามาเหมือนจะไปอาบน้ำนะแต่ว่า นี่ครับ ผมจะหาเสื้อมามัดเพื่อให้มันแน่นขึ้นครับอยู่แล้วอยู่เพิ่มอีกจักหน่อยครับแต่ ตอนที่มันสิตายผมบ่ได้กรีดครับผมปล่อยไว้ผมอยากมันโซ่ผมนี่ไว้ผมจะกรีดออกจักหน่อยครับ นี่ครับ เอาจังซี่เลยครับผม กรีดเท่าที่ควรที่เฮ็ดได้ครับเฮาบ่ทัน เอาหยังหลายจนเกินไปครับ ครับ แล้วแต่สิใส่ครับมีด สิใส่เลือกใส่ใส่ใดก็แล้วแต่หน้างานนั่น ไปเจอเปลือกที่แข็งก็ใส่เหลี่ยมใหญ่ครับอันใหญ่ครับ ตอนนี้ผมใส่คัตเตอร์อย่างเดียวครับผม แต่ก่อนผมสั่งมีดแกะสลักมา เฮ็ดมาทั้งคู่ใบมันเบิดมันก็วิธีสั่งมันก็คือ ต้องสั่งทั้งใบทั้งด้ามมาอีกครับบ่ได้สั่งแต่ใบมาใส่ครับสั่งได้อยู่แต่ว่าหั่นก็จังได๋ล่ะ ราคาก็ต่างกันก็เลยต้องสั่งทั้งใบทั้งด้ามจังซี่นะ เอาออกครับแบบนี้เอาออกครับนี่ เปิดออกจังซี่เลยครับ หม่องใดมันมีดใหญ่เขาบ่ได้เขาก็ใส่มีดน้อยครับสลับกันครับ นี่ครับนี่พอได้แล้วเขาก็แกะออกจังซี่เลยครับนี่นี่ นี่ ที่นี่จังซี่เขาก็เฮ็ดครับ อย่าฟ้าวดึงครับเอาออกจังซี่เลยครับนี่ ถึงว่าสิโซ่สิเฒ่าแต่ว่าก็บ่ทันออกเลยครับเด้อ เพราะว่า ยายน้อยก็ต้องซอยกันพยุงได้อยู่จังซี่นะ อีกอย่างหนึ่งมุมมองของการเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นมีพื้นที่หลายดินหลายจังซี่แหมครับ ก็สิเฮ็ดให้มีพื้นที่หากินหลายราก เพียงพอจังซี่แหม ตัวนี้ต้องระวังเด้อครับเด้อ กรอบมากเลยเด้อครับตัวในนี่กรอบครับ นี่ครับดัดไปจังซี่เลยครับนี่ จังซี่ ผมก็ มันก็บ่ได้นั่นดอกแต่ว่ายอดขึ้นแท่งไม้ซื่นอยู่ครับนี่ยอดซื่นอยู่ครับนี่ ยอดแท่งไม้ซื่นอยู่ ผมก็เดี๋ยวไว้ทีก่อนครับ เพราะว่ายังน้อยๆมันยังส่องข้อแสงได้อยู่ครับผม นี่ละ จากที่ว่าขาดน้ำจะตายไปพักหนึ่งกลับขึ้นมาอีกครับ ครับที่เอาให้ได้เอาให้ตรงแต่แรกเลยนะครับเด้อ คันเลยนี่ไปเฮ็ดบ่ได้ครับคันรากออกเดือนแล้วเฮ็ดบ่ได้ นี่ครับ กะลาบ่ได้ขัดครับ เป็นจังไดเบิ่งแล้ว ถูกใจพอใจบ่ เฮ็ดถูกวิธีบ่ ก็ขอทั้งคำแนะนำ ขอทั้งคำติชมมาเด้อครับเด้อ สิได้แก้ไขเอามาปฏิบัติครับ ก็บ่ทันเก่งปานใดดอก เพิ่งหัดเฮ็ดได้ 2 ปีนี่แหละครับ 2 ปี อยู่กับบอนไซมา 2 ปีนี่แหละครับผม ตอนนี้ผมเฮ็ดแต่พร้าวอย่างเดียวครับ ตัวนี้เขาบ่มีหม่องอยู่ <laughs> สิ่งมีชีวิตเด้อครับเด้อ เป็นทีละ ไอ้นี่บ่ยากครับ ขอให้รากเดินแล้วติดแล้ว ถ้าบ่ใส่ซ้อนขัดก็ใส่ไอ้ลูกหมูครับ ติดใบขัดโดยตรงครับ จวดจวดน้อยเดียวครับ แต่ตอนนี้ผมบ่ทันจะเฮ็ดหลายอย่างหนึ่งโซ่อยู่ สองรากบ่ได้เดินครับ เอาไว้จังซี่ก่อน คันไปเฮ็ดเดี๋ยวมันจะโซ่หลายเกินไปครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะ เบิ่งแล้วถูกใจพอใจ กำลังใจที่ดีก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เด้อครับ ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ